สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับ <coughs> ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนครับ เราก็มีเรื่องของพม่าอีกนั่นแหละฮะที่จะมาพูดมาคุยกัน คือมันไม่จบไม่สิ้นนะฮะ เรื่องของพม่า ก็อย่างกรณีที่มีการ อาออกมาแฉ ออกมานำเสนอคลิปเสนอข่าวกันเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโรงเรียนเถื่อน นะแล้วก็ให้ร้องเพลงชาติพม่าโดยอ้างว่า ลูกหลานเขากลับไปเรียนต่อที่ประเทศพม่าเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้ ก็ทำไมคุณไม่ส่งลูกคุณกลับไปเรียนที่พม่าเลยล่ะ แล้วอยู่ทำไมในประเทศไทย และเด็กพวกนี้ไม่สามารถที่จะไปเรียนในระบบ ของอาทางการไทยได้อันเนื่องจากว่าพ่อแม่เป็นต่างด้าวที่แอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย ก็แล้วทำไมทางเจ้าหน้าที่ไม่มีการผลักดันกลับล่ะ เห็นไหม แล้วก็ออกมาพูดลอยหน้าลอยตานะเจ้าหน้าที่ของรัฐบอกว่า จับหลายครั้งแล้วสั่งปิดหลายครั้งแล้วเขาก็เปิดอีกนั่นแสดงว่ามีคนบางกลุ่มบางคนรับสวยรับเงินหรือเปล่า จึงอยากถาม นี่แหละครับเราถึงจำเป็นต้อง อาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานพม่านะ ไม่เกี่ยวกับพี่น้องมอญไม่เกี่ยวกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะและก็พี่น้องชาวไทยใหญ่ เพราะพม่านะฮะ ที่เป็นกะเหรี่ยงจริงๆก็มีอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้ว นะครับ อย่างพม่าบางกลุ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับการปกครองของกะเหรี่ยงและก็มีใจฝักใฝ่พม่า แล้วก็ออกมารบกับกะเหรี่ยงด้วยกันเอง นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเหมาว่ากะเหรี่ยงที่เป็นพม่าเนี่ยคือกะเหรี่ยงทั้งหมดไม่ใช่นะครับ นี่คือการกระทำของพม่า และอีกกลุ่มหนึ่ง กล้าถึงขนาดที่ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งกวน แล้วบอกตัวเองว่าเป็นสื่อเป็นนักข่าวนะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของตำรวจไทยโดยไปดัดแปลงนิดหน่อย โอ้โหมันมากมายก่ายกองแล้วนะประเทศไทยเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ มันจะต้องเร่งดำเนินการกำจัดแล้ว เพราะว่ามีข่าวอันนี้ข่าวนี่มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะฮะ แต่ว่ามีการแจ้งเพิ่มเติม เมื่อเช้านี้นะฮะแจ้งมาจาก ทางเชียงตุง บอกว่าอาจารย์ขอแจ้งให้ทราบว่ากลุ่มพม่านะจะมีกลุ่ม ชาติพันธุ์นะที่อ้างเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เข้ามาร่วมต่อต้าน นะ แรงงาน อ๋อแจ้งให้ทราบว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ นะจะเข้ามาร่วมต่อต้านแรงงานพม่านะครับ ด้วยนะครับ เพราะกลุ่มที่ก่อเหตุ ในไทยคือสายของมินอองไลน์ ที่ส่งเข้ามานะเพื่อที่จะให้ไทยผิดกับกลุ่มชาติพันธุ์และก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น พม่าก็จะได้ดูนั่งดูสบายๆ นั่นคือการยุแยงตะแคงแย่พม่าทำอย่างนี้อยู่แล้วฮะ เหตุที่เกิดการสู้รบกันในอารัชฉานเนี่ย ทำไมถึงไม่ยุติเหตุก็เพราะว่าพม่าไปแย่กลุ่มนี้ให้รบกับกลุ่มนั้นแย่กลุ่มนั้นให้รบกับกลุ่มโน้น และพอกลุ่มใดอ่อนแอพม่าก็จะมาสวมรอยโจมตีเขานะแต่พอพม่าจะแพ้ก็ขอเจรจาสงบศึกนะเพื่อที่จะ ลงสัญญา เอ็น ซี เอ นะเพื่อที่จะบอกว่า เรามาร่วมกันปกครองประเทศ นะครับพอเขาเชื่อเขาหยุดรบนะหยุดฝึกทหาร ก็ฉวยโอกาสโจมตีเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือพม่าไม่งั้นมันไม่ฆ่าแกนนำทั้งหมดแม้แต่แกนนำของพม่าเอง ในกรณีสัญญาปางหลงหรอกครับ นั่นคือความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้ เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็อย่าไว้วางใจไงผมพูดเรื่องนี้มานานละ บอกกับรัฐบาลบอกข้าราชการไทยมานานละ นะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้เร่งกำจัดนะเพราะผมมีคลิปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า สองคลิปเนี่ยนะครับต้องขอบคุณทางท็อปนิวแล้วก็ทาง ทีมงานสื่อนะครับ เพราะภัยที่เกิดกับประเทศไทยตอนนี้เนี่ยหากรัฐบาลเร่งดำเนินการแก้ไขนะตามที่เราเสนอ ตามที่กลุ่มพิทักษ์ไทยเสนอ ผมกล้าฟันธงเลยว่าหกเดือนถึงหนึ่งปี นะประเทศไทยจะดีขึ้นเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้น รัฐบาลจะมีกระแสนิยมที่ท่วมท้นอย่างมหาศาลจะเป็นรัฐบาลใดก็ตาม นะฮะ เพราะหนึ่งภัยจากพม่าแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย และกลุ่มเข้ามายึดอาชีพค้าขาย นะไม่ใช่แรงงานธรรมดา อ่า นะ เพราะคนเหล่านี้มีแผนครับ เพราะการทำมาค้าขายการเข้ามาดำเนินการเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยนะส่งเงินไปช่วยกองทัพพม่า และแน่นอนฮะเมื่อเขาจะส่งเงินไปเนี่ยเขาจะต้องเข้าแบงก์ แล้วก็ส่งผ่านแบงก์ไปยังพม่า และมันก็ออกมากล่าวหาว่านี่ไงนักธุรกิจไทยนี่ไง รัฐบาลไทยเปิดไฟเขียวให้มีการโอนเงินไปให้กับกองทัพพม่าหรือกองทัพชาติพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ นะเขาเขามีวิธีการเล่น และเขาก็อ้างว่าคนที่โอนเงินกลับไปกลุ่มนี้นะคือ เอ็น ยู จี คือขององซานเห็นไหม มันก็พยายามที่จะกลั่นแกล้งประเทศไทย ภัยจากอเมริกานะผ่าน เอ็น จี โอ และพรรคการเมือง ที่กำลังพยายามปั่นป่วนสร้างปัญหาอยู่ในขณะนี้นะ ภัยจากนักการเมืองบางพรรค ที่วางแผนโกงกินชาติ นะแล้วก็ ทำลายสถาบันทหาร ภัยจากการขายประเทศนะในหลายๆเรื่องนะครับ ภัยจากคนไทยเองที่นิยมนักการเมืองทำลายชาติ นะเขามาก็เฮไปเลือกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะทหารไปช่วยแทบเป็นแทบตาย นะพอได้รับการช่วยเหลืออยู่รอดปลอดภัยแล้วไปกราบขอบพระคุณนักการเมือง คนไทยเองก็สำคัญนะฮะ ถ้าคนไทยเองยังทำลายตัวเอง มันก็ยาก นะข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตอุ้มโจร เงินหลายแสนล้านกองอยู่ในประเทศไทยแต่เราไม่สามารถนำเอาออกมาใช้แต่ปล่อยให้ต่างด้าวใช้ แต่ในกลุ่มตัว ในกลุ่มต่างด้าวเท่านั้น เศรษฐกิจไทยถึงย่ำแย่คนไทยจึงยากจน เหตุเพราะรัฐบาลข้าราชการนักการเมืองนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการมองเรื่องนี้ไม่ออกหรือไงไม่ทราบ คนไทยเศรษฐกิจไทยจึงย่ำแย่ หากเราทำเรื่องนี้สำเร็จเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นในทันที ให้เวลาฟื้นฟูเต็มที่หกเดือนถึงหนึ่งปีรัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาแจกสร้างความนิยม แต่เศรษฐกิจตรงนี้ มันจะเป็นการสร้างฐานอาชีพที่มั่นคงแก่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ รัฐบาลจะได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นด้วยผลงานที่ออกมาด้วยตัวของมันเองครับ นี่คือสิ่งที่เรา จะนำเสนอในนามของกลุ่ม คนไทยพิทักษ์ชาตินะครับ นี่แหละ เราไม่ได้ปรารถนาร้ายแต่เราปรารถนาดี เพราะฉะนั้นเราจึงชักชวนคนไทยร่วมลงชื่อร่วมลงนามไม่ได้ไปไล่รัฐบาลไม่ได้ไปขัดขวางการทำงานของใครแต่เราไปยื่นเรื่องให้เพื่อแก้ไขนะกำจัด แรงงานเถื่อน นะต่างด้าวเถื่อนที่ทำมาค้าขายถ้าสามารถกำจัดตรงนี้ได้ประเทศไทยอยู่ดีกินดีขึ้นอย่างแน่นอนเราไปติดตามดูคลิปกันครับว่าพม่าทำอะไรกับประเทศไทยบ้าง นะทั้งเรื่องของการฝึกเด็กพม่าให้เป็นพม่าแต่ฝึกในประเทศไทยและอ้างบอกว่าเดี๋ยวกลับไปพม่าจะเรียนหนังสือต่อยอดไม่ได้มึงก็ส่งกลับไปประเทศมึงเลยจบแค่นี้เองง่ายๆ พ่อแม่มึงกลับไปเลยนะเจ้าหน้าที่ อย่าไปอย่าไปหยุดแค่โรงเรียนนะตรวจสอบและกวาดล้างให้เกลี้ยง สอง นะคนเข้ามาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งกวนแล้วอ้างว่าเป็นสื่อ ไอ้กลุ่มนี้ต้องจับดำเนินคดีโดยเด็ดขาด นะหลังจากติดคุกเสร็จแล้วส่งกลับครับอย่าเอาไว้ในประเทศไทยอย่าเห็นแก่เงินอย่าเห็นแก่ได้ แล้วสักวันท่านจะเสียใจ ไปดูคลิปสองคลิปนี้ครับแล้วท่านจะ มีความคิดเห็นเหมือนผมอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นถ้าคุณเป็นคนไทยรักผืนแผ่นดินไทยนะครับ
มีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยส่งเข้ามาบอกว่าเนี่ยท็อปนิวตามเรื่องนี้หน่อยมันเป็นยังไงนะ ก็คือคลิปคลิปนี้ โรงเรียน ที่มีการร้องเพลงชาติเมียนมา
อืม
อันนี้ตอนต้องขออนุญาตเบลอนะเพราะว่าเป็นภาพเด็กๆนักเรียนนะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือมีการนำร้องเพลงชาตินะ
ความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
อ่าเนี่ยก็เคารพเพลงชาติปกตินะ
ค่ะ
อันนี้แต่ช่วงนี้เป็นเพลงชาติไทยไง
อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะเสียงเพลงชาติไทยก็ร้องแปลกๆอ่าแล้วหลังจากเพลงชาติไทยนะฮะ ก็จะมีการให้ร้องเพลงชาติเมียนมาด้วย
อืม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูฮะ ที่มันกลายมาเป็นประเด็นดราม่าไง ว่าทำไมโรงเรียนอยู่ในเมืองไทยต้องร้องเพลงชาติเมียนมาหน้าเสาธงไทยด้วยอ่ะ
อืม
คือเขาร้องเพลงชาติไทยด้วยและร้องเพลงชาติเมียนมาด้วย แต่ล่าสุดนี่ได้มีการเข้าไปจัดการแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะ นี่จากเหตุการณ์นี้นะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการไปตรวจสอบนะโดยทางกระทรวงศึกษาธิการ ก็สั่งการด่วนให้ทุกจังหวัดไปตรวจสอบเรื่องนี้นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นพื้นที่เกิดเหตุ นอกจากไปตรวจที่สุราษฎร์แล้วเนี่ยให้สอดส่องจังหวัดอื่นๆด้วยนะเฉพาะที่สุราษฎร์นะครับ นะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์นายเจษฎาจิตรัตน์ ก็มอบหมายให้หน่วยราชการในพื้นที่เข้าไปแก้ไขจัดการ แล้วล่าสุดก็ได้มีการให้ปิดไปแล้วอันนี้เป็นศูนย์การเรียนภาษาพม่า ซึ่งลักลอบเปิดครับ
อืม
เปิดทั้งหมดเนี่ยหกแห่ง
ค่ะ
จังหวัดสั่งปิดไปหลายครั้งแต่ยังพบว่าเปิดอีกล่าสุดก็เลยสั่งปิดอีกแล้วแจ้งความดำเนินคดีสอบสวนเอาผิดผู้เกี่ยวข้อง เนี่ยฮะ มีข้อสั่งการให้ปิดมาแล้วหลายครั้งแต่ยังกลับมาเปิดอีก ครั้งนี้ก็เลยแจ้งความดำเนินคดี นะแล้วก็เอาผิดกับผู้จัดตั้งและผู้สนับสนุนนายโชคดีศรัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า คือมีการยื่นคำขอจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานชื่อว่าศูนย์การเรียนมิตาเยะ ใช้อาคารเรียนเดิมของวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกุ้ง ซึ่งยุติการเรียนการสอนไปแล้ว แต่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าขาดคุณสมบัติหลายข้อและได้สั่งให้ยุติการสอนภาษาพม่า แต่ก็ยังลักลอบเปิด นะแล้วจากการลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม
สั่งปิดกลับมาเปิดใหม่อีกหลายครั้ง
ค่ะ
กรณีล่าสุดก็เลยแจ้งความดำเนินคดี
ความมั่นคงพี่มันเป็นภัยของความมั่นคงใครอยู่เบื้องหลังของคนพวกนี้
เน้นย้ำว่าใหญ่มากแก๊งนี้ใหญ่มากแทบครองประเทศแล้วครับ
โดนแล้วเด็ดปีกพม่ากลางยกแก๊งแต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่รัฐไทยพาซวยสู่อังยี่ซ่องโจรอึ้งเอี่ยวจีนเทาและตำรวจยศสูงจากกรณีค่ะที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวิดีโอแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมากลุ่มหนึ่งค่ะมีการแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของประเทศไทยและพบพฤติกรรมค่ะลักษณะกระทำการคล้ายบุคลากรของหน่วยงานราชการซึ่งผู้ก่อเหตุค่ะได้มีการแต่งชุดด้วยเสื้อกั๊กหน้าอกซ้ายค่ะมีอาร์มปักทองกิตติมศักดิ์ตามลงมาค่ะก็พบอาร์มสัญลักษณ์คล้ายการลอกเลียนแบบตราของเจ้าพนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.อกขวาค่ะก็พบว่าประดับอาร์มธงชาติไทยตามลงมาก็มีตัวเลขกำกับค่ะแล้วก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งก็สร้างความสงสัยค่ะให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างมากว่าแรงงานต่างด้าวเข้ามาประเทศไทยและมีสิทธิ์อะไรใส่เครื่องแบบลอกเลียนเจ้าหน้าที่รัฐไทยซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวค่ะก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้เพราะขนาดคนไทยแท้ๆค่ะยังไม่กล้าที่จะแต่งเครื่องแบบลักษณะดังกล่าวอีกทั้งก็มีกฎระเบียบอยู่ด้วยโดยพบว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับมีการระบุว่าทำได้ไงใครอนุญาตเจ้าหน้าที่ควรตรวจสอบทำให้มีประชาชนคนไทยค่ะมีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่พอใจแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เป็นจำนวนมากเช่นโอ้ยประเทศไทยมาถึงขั้นนี้แล้วหรอนี่ประเทศไทยหรือเราคือผู้อาศัยกันเนี่ยเขาจะครองบ้านครองเมืองเราหมดแล้วพร้อมกับมีการจี้ว่าตรวจสอบด่วนเลยครับไปกันใหญ่แล้วประเทศไทยเจ้าหน้าที่อย่านิ่งเฉยต่อมาค่ะทีมข่าว The Truth ก็สืบทราบว่าในคลิปดังกล่าวค่ะเป็นกลุ่มแรงงานพม่าและก็มีการอ้างตนค่ะว่าเป็นสื่อมีการใช้ชื่อในเพจ Facebook ชื่อว่า วี ซี เค Insight Police News โดยก็อ้างนะคะว่าเป็นหน่วยงานช่วยเหลือแรงงานและก็มีการใช้ตราสัญลักษณ์โลโก้ค่ะที่คล้ายกับโลโก้ตำรวจที่เป็นรูปพระแสงดาบเขนและก็โล่และก็มีการดัดแปลงเล็กน้อยอีกทั้งค่ะสืบทราบมาว่าทางประธานกลุ่มนี้นะคะเคยมีการให้สัมภาษณ์กับรายการทัวร์ลงว่าได้มีการลงทะเบียนเป็นสื่อของหอสมุดแห่งชาติซึ่งหอสมุดแห่งชาตินั้นอยู่ในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยก็ทำให้คนสัมภาษณ์ค่ะถึงกับร้องฮะเลยทีเดียวซึ่งประธานกลุ่มค่ะก็ยังมีการยืนยันเช่นนั้นต่อมาเมื่อมีกระแสค่ะโจมตีกลุ่มดังกล่าวมากขึ้นปรากฏว่าหนึ่งในสมาชิกกลุ่มก็ได้มีการออกมาอัดคลิปชี้หน้าตอบโต้คนไทย พร้อมกับมีการข่มขู่ว่าจะฟ้องคนไทยอีกด้วย โดยพบว่าทางกลุ่ม วี ซี เค นั้นมีความเชื่อมโยงค่ะกับกลุ่ม อาร์ ยู เค Gang ซึ่งก็เป็นแรปเปอร์ใต้ดินชื่อดังของประเทศเมียนมา ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะมีวีรกรรมไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการออกมาร่วมกับกลุ่มแรงงานเมียนมาในการเรียกร้องต่างๆในประเทศไทย อาทิเหตุการณ์กลุ่มพม่าค่ะ รวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้าประท้วง เมื่อช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็ปรากฏสมาชิกของกลุ่ม อาร์ ยู เค ค่ะในการประท้วงครั้งนี้ด้วย และหากคุณผู้ชมค่ะยังพอจำกันได้กับคดีแรงงานพม่าที่มีการออกมาอัดคลิปล่าสาวไทย และต่อมาค่ะก็ถูกจับส่งตัวกลับประเทศนั้น ซึ่งแรงงานพม่าคนดังกล่าวนั้นก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม อาร์ ยู เค นี้ด้วย และก็มีแรงงานพม่าค่ะที่ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ถูกกัน เคยมีการออกมาแฉอ้างว่ากลุ่ม อาร์ ยู เค และ วี ซี เค นั้นมีตำรวจไทยค่ะอยู่เบื้องหลังทำให้เหิมเกริมไม่เกรงกลัวล่าสุดค่ะกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันนำโดยนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มพร้อมด้วยนายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติหรือว่าเต้อาชีวะประธานกลุ่มอาชีวะราชภักดีได้มีการเดินทางค่ะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ยื่นคำร้องให้กับตำรวจสอบสวนกลางลงพื้นที่ตรวจสอบบุคคลที่ปรากฏในเพจ วี ซี เค Insight Police News โดยมีการยื่นนะคะต่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งหน้าห้องของผู้การจิรภพค่ะก็เป็นผู้มารับเรื่องนายทรงชัยเปิดเผยว่าจากนี้ขั้นตอนต่อไปผู้การก็จะดำเนินการสั่งว่าจะให้หน่วยงานไหนดำเนินการสอบซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นหน่วยสืบกลางสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางหลังจากที่ได้ข้อมูลและก็บอกว่าจะมีการเรียกให้ทางกลุ่มประชาพักเข้าให้การอีกครั้งในฐานะผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายทรงชัยค่ะบอกอีกว่าที่นี่ประเทศไทยเรายินดีต้อนรับทุกชาติทุกประเทศเข้ามาทำงานพักผ่อนแต่เราไม่ยินดีให้เข้ามาตั้งแก๊งกระทำการใดที่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของชาติไทยรวมถึงความปลอดภัยด้านสาธารณะต่อประชาชน